สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาสุขแท้นะคะ วันนี้จะมารีวิวทรีทเมนต์นมม้านะคะ ส่วนประกอบมีอยู่ว่าน้ำนมม้านะคะ มันเป็น แหล่งรวมโปรตีนช่วยเสริมสร้างให้เส้นผมแข็งแรงนะคะ ส่วน argan oil อุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็ทำให้ผมไม่แห้งเสียนะคะ สารสกัดจากแอปเปิลบำรุงหนังศีรษะลดการหลุดร่วงนะคะ เคราตินช่วยลดปัญหาผมชี้ฟู ทำให้ผมตรงเงางาม ส่วน สารสกัดใบกิงกกช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดตรงรากผมไหลเวียนดีขึ้นค่ะ วิตามิน B5 ช่วยดูแลเส้นผมที่ได้รับความเสียหายจากการสระผม การสัมผัสการแสงแดด การไดร์เป่าผม และการยืดเส้นผมด้วยความร้อน ลดผมหงอกก่อนวัยด้วยค่ะ ที่ใช้มานี้คือแบบตัวนี้คือตอบโจทย์ดีมาก ใช้ตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็เห็นผลครั้งแรกที่ใช้ คือมันแบบมันทำให้ผมนุ่มแล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ดีว่ะ มันก็เลย วางใจทรีทเมนต์นมม้านะคะ ถ้าใครผมเสียผมหลุดร่วงหรือผมแบบชี้ฟูเนี่ยแนะนำตัวนี้ได้เลยค่ะ ใช้คู่กับ ยาสระผม ของนมม้านะคะมันก็จะเห็นผลดีขึ้นค่ะ ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 290 นะคะ ทั้งทรีทเมนต์แล้วก็แชมพูค่ะ ค่ะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ